นะครับเช้าๆแบบนี้เรามาดู ตลาดวันหยุด หลังสงกรานต์กันดีกว่านะทุกคนนะ ไม่ค่อยมีคนมาวันนี้นะมีแต่ พี่แก่นที่มาพวกเรามีนี่ด้วย ก็ดูดฝุ่นด้วย ดูดฝุ่น ต้องหาที่มันเป็นไร้สายนะ หรือว่าหรือไม่ก็มีสายนิดนึง นะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะสงกรานต์ไปไหนมา
ไปบึงกาฬไง
อ๋อไปบึงกาฬมาใช่ไหม
ไปตั้งแต่เก้า
ไปตั้งแต่เก้า
กลับสิบสี่
อ๋อโอ้ยสิบสี่เองเหรอ
เลยเอารถเอารถคันใหม่ไปลอง
อ๋อแล้วของฝากอ่ะฝากบึงกาฬอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ความร้อนเอาไว้
ไม่เอา
มีแต่สวนยาง
เออเอาไปทำสวนยางไว้ใช่ไหม มาดู
โคตรร้อนเลยล่ะ
นั่นเก็บไว้ผมอยู่ใช่ไหมนั้น
นี่ลองเลยไอ้เวอร์ชัน
โอเค
สี่จุดห้าศูนย์
แจ๋ว นั่นแหละ
นี่ลองให้ร้านเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหก
โอเคน่าไงล่วงไปเหลือเหลือลบอีกสามร้อย นั่นไงโอเค สี่จุดห้าศูนย์เนาะ
สี่จุดห้าศูนย์
สี่จุดห้าศูนย์ พี สี่ทุกคน อืม System อ่า System Information อ่าแจ๋ว โอเคครับผม สี่จุดห้าศูนย์ เออ เดี๋ยว
เอาไปอัพได้สบายสบาย
ค่อยเนี่ย เออ ใช่เหรอนี่มัน rest mode ปิดเมื่อกี้ปิดหรือเปล่าเมื่อกี้ turn off เปล่า
นี่แบบปิด
นะ เออเออโอเค
ถ้าไม่มีถ้าไปดึงปลั๊กออกมาเลยมันต้องมาอัพใหม่
ใช่ มันต้อง shutdown ก่อนไง shutdown ตัวระบบมัน มาเดี๋ยวไปดูดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้คุณลองถือให้หน่อย เออเดี๋ยวขยับจุดไม้แป๊บหนึ่งนะ เอาไม้มาไว้ตรง ใกล้ๆตานิดนึงเออ
ว่า
มา โอลิมปัส อะไรอ่ะ
โอ เอ็ม ห้า มาตู
เอ็ม ห้า อี เอ็ม ห้า Mark ทู โอ้ ไม่ช่องต่อไม้ด้วยตัวเนี้ย โอ้ เท่าไหร่นี่ตัวนี้พี่กัน
แปดสิบห้ายกกล่อง
อ๋อแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ อ๋อแปดพันห้าทุกคน เออมันเป็นรุ่นใหม่แล้วตัวเนี้ย
เป็นนี่มันแล้วแก้มาหมดแล้วมีแก้มาจากไอ้ม้าหนึ่ง
เนี่ย เออ นี่ไงมันจอมฟิปเราเขาไปถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเลยเนี่ยใช่ปะ เออ เอาไปถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเลย มีช่องต่อไมค์ด้วยนะ น่าจะเอามาแข่งกับไอตัวนั่นนะพวกกับ
พวก เอ็ม ห้าสิบนะ
เออ เอ็ม ห้าสิบ ของ Canon อะแล้วก็พวก Panasonic จี ร้อย แล้วพวกนี้อะไรบ้างเนี่ยเอามาแข่งกันอะ
ออกมาตีนะพวกนี้
เออ ไว้ถ่ายวิดีโอตรงนี้ ยกกล่องแล้วเนาะมีทั้งเลนได้หมดใช่ไหม
ยกกล่อง ครับผม
อืม ยกกล่องนี่ขายแต่กล่อง <laughs>
ใช่ มีหมดที่ช่องที่ชาร์จมี
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
มีที่ชาร์จ
อ๋อ ที่ชาร์จ
แล้วก็กล่อง
กล่อง เอาเลนอยู่นู่น
เลนใส่ตัวนี้
เอาเลนเลนเป็นเลนนะ
เลนสิบสองห้าสิบ
เดี๋ยวสองห้าสิบนะ อืม เราตั้งโชว์ไว้เนี่ยเราคนแปดพันห้า ราคานี้ได้เลยนะ ขอบคุณครับ
ได้เลยนะเขาขายกันแพงอยู่นะ
<laughs> ใช่ราคาได้นะ เพราะว่าราคาเห็นในเน็ตก็มีสิบ up อะเนาะ
แน่นอน
หมื่น up อะ
พี่แขกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะเราดูตรงนี้กัน
ไอโฟนสิบเอ็ดเขาเอาไปแล้ว
ก็ อ๋อสิบเอ็ดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ Canon ห้าสิบ ดี
นั่งมาจากไหนเหรอ
อืม
แล้วก็ G G F เจ็ด
อ๋อจี เอฟ เจ็ด Lumix ใช่ไหมลอง Lumix ให้ดูหน่อย
เนี่ยแบบดิ
Lumix จี เอฟ เจ็ด อ่ะเดี๋ยวให้หน่อย
เราจะฟังให้
Lumix จีเอฟ
นี่แค่นี้
เจ็ดสามพันมั่งเห็นพี่แก่นประกาศขายใน
ก็ขายได้
ในเน็ตอะ ในในในเพจ Lumix จี เอฟ เจ็ด เออในเฟซเฟซบุ๊ก สามพันด้วยเนี่ยพี่แก่นใช่ไหมเห็นพี่แก่นประกาศขายอยู่ สามพัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดินฝั่งนี้ก่อน อ๋อ ไอโฟน สิบเอ็ด ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่เขาไปเอาที่บ้าน
เอาไปที่บ้านใช่ไหมเท่าไหร่อ่ะ
สิบหกห้า
อ๋อเออไม่แพงนะ
แล้วก็แอร์สี่
แอร์ สี่ แอร์ สี่ก็ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วแอร์สองก็ไปแล้ว
แอร์ สองก็ไปแล้วเออ iPad ตอนนี้เป็น
นานาธรรมนะ
Panasonic เป็นกล้องดิจิตอลนะโมเดลของเนี่ย
มีที่ชงที่ชาร์จครบ
เออ อ๋อมัน
พันห้า
พันห้าคน สวยๆเลย ตัวนี้เดี๋ยวเป็น Leica เลยนะใช่เลย Leica เลยตอนนี้แต่มันถอดเลนส์ไม่ได้นะตอนนี้ เออเป็นกล้องดิจิตอล
แล้วก็ฟุ้งฟิ้งอ่ะ
แล้วก็ตระกูลฟรุ้งฟริ้งที่ฟริ้งฟรุ้ง
แซด อาร์ ห้าพัน
อาร์ ห้าพัน เท่าไหร่ตัวนี้เนี่ย
สิบแปด
อ๋อพันแปดทุกคน
สวย
เออ
สีน่ารักอ่ะ
กล้องฟรุ้งฟริ้งไง มันคือกล้องฟรุ้งฟริ้ง
ถ่าย เซลฟี่อ่ะดึงจอขึ้นมาได้เหมือน
เออ
เอ็กซ์ เอ ทู อ่ะ
แน่ เซลฟี่ได้ <laughs> กล่องฟุ้งฟิ้งพันแปด
แล้วก็ Canon จี สิบเอ็ด
จี สิบเอ็ด
พันห้า
เท่าไหร่เนี่ยพันห้า อ๋อแค่นั้น จี สิบเอ็ด พันห้า
ใช้งานได้ปกติ
อ่าเป็นกล้องดิจิตอลนะทุกคนใช้งานได้ปกตินะ จี สิบเอ็ด อืม เอาห้อยคอก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าเรื่องถ่ายภาพนี่ก็สวยคมกริบ มีนี่ด้วยเหรอ
นั่นแหละ
นั่นนี่อะไร
ไซโก้
ไซโก้อ๋อไซโก้
ชาวโก้หญิงแก่ ผมผมผมใส่เองอะแต่ว่าไอ้ไอ้บุตรมันหาย
อ่ะ อ๋อหมดเลยตัวสลักเลยนะ
มันหลุดไปใช่ผมจะหาตู้
อ๋อสลัก อ๋อมันเป็นตัวเดียวเองตัวนี้ตัวไส้กลางนี่ อืม ไซโก้เท่าไหร่ตัวเนี้ยพี่กัน
เอาไปพันห้า
พันห้าร้อยบาท
แท็กนะแท็กแท็ก
แท็ก
แท็กไอเออร์ที่อยู่ข้างบนกล่องนะ
อ๋อ
ไม่เคยอย่างนี้ไง
อ๋อเนี่ยนะ อืม อันนี้ เน็ตบุ๊ก
อะตอม
เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ผมซื้อมาไม่ใช้ได้แต่ตอนนี้แบตเสื่อม
เออแบตเสื่อม
พันห้าครับ
พันห้าใช่ป่ะ
เอาไปพันสองอัน
อืม เน็ตบุ๊กอะตอมนะ Windows สิบด้วย
เสียบปั๊บใช้งานได้ปกติ
เออ นี่เรียนเอาลงออนไลน์เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยพันสองเลย พี่กะเอาลงใน Facebook ดิเดี๋ยวให้คนตามไป ถ่ายรูปลงนะแต่ใคร เอาลง Facebook ไปนะเดี๋ยวให้คนตามไปดู
ไม่เอาผมไม่ขี้เกียจตอบ
พี่เกียจตอบพี่แกที่เกียจตอบดูเดี๋ยวคนเราทุกคน เอ้เหมือนจะแผ่นเอแผ่นเกมเลยตรงนี้แหละใช่ไหมเนี่ย
เปล่าปะ
โอ้ไม่ให้กล่องเปล่าด้วยดิแถมไม่ด้วยดิ
เอาไปดิ ผมลืมใส่
เนี่ยนะ
เอาจริงๆผมผมโอนไว้อะผมลืมใส่
ไอ้กอร์บอ เออเอาเราใส่ ให้พี่แกแถมแผ่นให้ด้วยเดี๋ยวไปนั่งเล่นสักหนึ่งเกมก่อน
เกมนึงไอ้เนี่ยผมเล่นเลยแม่งเบื่อ
เออ
เข้าออกเข้าออกด่านโคตรลำบากอะ แต่ว่าตอนสู้มัน
เออ อ่านี่
ตอนหาทางออกกันดิ
เอช พี คอยห้าเท่าไหร่พี่แกนตัวนี้น่ะ
เขาฝากมาเจ็ดสิบห้า
อ๋อเจ็ดสิบเหรอ
ร้อยห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดใช่ไหม เจ็ดสิบเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
อืมราคาแรงกันนะ ไอ้ห้าเจ็ดแปด
ครับผม ไอห้าเจ็ดแปด
เออ เอาเขาฝากมาใช่ตอนเนี้ย
ครับผม
อืมราคาแรงอยู่นะ
เขาฝากผมมาเจ็ดสิบห้า
โอ้โห ขยับไม่ได้เลยนะ
ครับผม
เต็มเลยแน่นเลย อันนี้ iPad เนี่ยตัวเนี้ย
เอซุมันเป็นอะตอม
เออ
ครับผมแบตเสื่อม
อาซูสตัวตรง อันเนี้ยนะ อ๋ออันนี้อาซูสนะนะ
เอซุผมขายอยู่
อ๋อ
ไอสิบห้าครับผม
โทรศัพท์อยู่พี่แกน เขาติดอยู่นี่
แบตเสื่อมแล้วก็กล้อง
นี่ไงตี
ดี โอ เอ็ม ห้า Mark ทู
เอาเก้าอี้มาให้หน่อยเดี๋ยวเอาเองเลยปั๊มปั๊ม เดี๋ยวลองดู iPad ก่อน
โอโอปัส เอ็ม ห้า
เหงื่อแตกพลั่กเลย
อืมร้อน
เออร้อน เชื่อ
ไอ้นี่มัน เอ็ม สิบมั้ง
อ่ะ ใน
ไอ เอ็ม สิบ มันจะถูกกว่าไอ เอ็ม ห้า นะ
แพดไหน
ครับผม
ไม่แน่ใจแพดหนึ่งหรือเปล่านะสิบหกจิก
ครับผม
ก่อน
ต้องดู serial กันนะ
มันมี
อืม
อีกห้าตัว smart ดิจิตอลสี่สิบนิ้วถึงสี่ถึงห้าสิบห้านิ้ว
เอาแบบแบบตั้งไว้ในรถอะไรเงี้ยนำไว้ดูหนังอะไรเงี้ยได้อยู่นะ
ห้านิ้วซัมซุง
ถ้าใครแบบอยาก
smart ดิจิตอล
อยากได้อะ แต่มันจะร้อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน
YouTube เหรอ YouTube ก็ต้องดูใน Safari ใช่ไหม
สี่สิบ
ใช่ใช่ YouTube ต้องดูใน Safari
สี่พันห้า
มันโหลดไม่ได้แล้วเนาะ
ห้าสิบห้านิ้วเจ็ดพัน
ใช่ ไม่แน่ใจ iPad หนึ่งหรือเปล่านะตัวเนี้ย
ดูอันนี้ต้องไปหาเนี่ย A อะไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
สี่สี่สิบห้าครับ
เออ
ครับผม
ต้องเข้าใน Safari
ซัมซุงกับ แอล จี
ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันละมั้ง
เป็น smart หมดเลยห้าตัวนี้
เออสามสามสองจิกตัวเนี้ย ติดอยู่ปะ
อ๋ออยู่บ้าน ถ้าเกิดผมขายชุดนี้มันไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะส่งเลยห้าตัว
ติด ไม่ติดเออติดชาร์จแบตหมด
แบตหมด
นี่แบตหมดสามสองจิกตัวเนี้ย
ที่มันมีสี่สิบกับสามสองแต่
iPad หนึ่ง
ไม่มันมันเป็นดิจิตอลธรรมดานี่
iPad Air กับ เอ่อ Air สองไปแล้วมั้งอืม
ที่ตั้งเนี่ยอยู่นี่
นี่ก็สามสองจิกเหมือนกันติดหรือเปล่านะ ไอ้ติดอยู่โอเค
ครับผม ห้าเจ็ดแปด ต้องฝากมาครับผม
ไง
เจ๊ส่งเงินให้ดูว่าของฝากมันจริงไหม
อืม เครื่อง reset มาแล้วทุกคนไม่ติดนะครับไม่ติดคงไม่ติดข่าวอะไรทุกอย่าง
ครับผมครับ
iPad แหละสามสองจิก
ใช่ผมตัดสิบสองไอ้เลนตัวไหนฮะ
Wi-Fi มั้ง
ต้องดูว่ามันมีให้เปิด cellular ไหม
เลนคู่อะเอ็ม ห้า
อ๋อไม่มีถ้า cellular มันจะน่าจะใส่ซิมได้นะ
เป็นนั่นไม่มีเลยเลนแคนนอนเนี่ยผมเพิ่งส่งไปเลน
อันนี้ไงนี่ไงนี่ใส่ได้
L
Cellular
ยี่สิบสี่ร้อยห้า
cellular
เออ iPad
ขาดไปแล้วฮะ
ไม่น่าจะโอเคนะ
อืม เท่าไหร่ตัวนี้พี่แกนเนี่ย
ครับผมได้ครับพี่
สามสอง
สองห้า
อ๋อสองห้าหน้า iPad
พี่
สามสองจิก
พี่เอาระยะเท่าไหร่อ่ะ
โอเคอยู่นะ
ผมได้หาถูก
อืม
อืม
ครับผมได้ได้ได้
ก็ลองดูอ่ะตัดสินใจดูใครอยากได้ก็ลองตัดสินใจดูครับ
ดูหนัง
ตอนนี้อ่ะไม่มีเลยเลน
อ่าดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่
ใน ในได้เฉพาะใน Safari เนาะ
ครับผมได้ครับผม
ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูข้างในสักครู่นะครับ
ไอตัวนี้มันจะใส่ซิมได้นะ
ใช่ใช่เห็นว่าใส่ซิมได้แหละ
สามสองกิก
ใช่ครับสอง
แต่ถ้าตัวไอ้สิบหกกิกตัวละพันห้า
อ๋อโอเค
Wi-Fi
อ่ะโอเค เดี๋ยวดูโทรศัพท์กันเห็นพี่แกบอกว่าจอมันแตกทุกคน
ใช้เป็นหรือเปล่า
อินนิกสมาร์ท
อ๋อ
อ๋อมันใส่มันเป็นฟิล์มเอาฟิล์มด้วยจอแตกด้วย
ตอนตอนซื้อมาก็ก็ดีหรอก
เออ
พอขับมอไซค์แล้วก้ม
ล่วง
ร่วง
นั่นไงเรียบร้อย
ดีรถแท็กซี่ไม่เอาไปกิน
ไม่เหยียบ เออ มันเปิดไงไม่รู้น่ะเปิดนี่มั้ง
แบตหมดเปล่า
แม่ไม่หมด
อ๋อ
อ๋อมัน
อินฟินิกเหรอ
อินฟินิก แตกตรงหัว
อันดรอย โอลิมปัสตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพันห้าครับผม
เจ็ดห้า
โอเอ็มห้ามาร์คทู
อินฟินิก
พร้อมเลนส์เหรอคะ
ครับผม
อืม
สวัสดีครับ ไม่ ไม่ได้มาเลย
นานอยู่นะ
น่าจะช้า
เราไม่ช้าหรอกนะมันเร็วอยู่นั่นนะมันอะป๊าบนั่น จอมันแตก
มันจะมีอะไรไหมล่ะถ้าเปลี่ยน
เออพี่แก่นทำร่วงเลยดิ
ร่วงเลย
เอาไว้ตั้งโชว์ไว้หน้าร้านเนี่ยแหละมันก็ให้กุมารทองเล่นสองอย่าง สองอย่างโอเค
เจ็ด
เออเป็นเส้น อ่ะ อ่ะตอนนี้มีทีวีด้วยครับทุกคน
ตัวนี้สามสองนิ้ว
สามสองนิ้วเท่าไหร่ครับนั่นไหม
ดูก่อนว่ามันใช่นี่ก็หรือว่าธรรมดา
ชาร์ป ชาร์ปสามสิบสองนิ้ว
ตัวธรรมดา
อืม
สองพัน
สองพันใช่ไหม
ตัวนี้พันหนึ่ง
พันพันหนึ่งอ่ะตอนนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันเป็นเส้นขอบนิดนึง
อ๋อมันใช่ขอบนิดนึงใช่ไหม
ตัวนี้สี่สิบนิ้ว
สี่สิบนิ้ว
ดิจิตอล
ดิจิตอล
สามพันห้า
สามพันห้าแล้วตัวหลังอ่ะ
ตัวหลังโซนี่สี่สิบนิ้วตัวธรรมดาสามพันห้าสี่สิบนิ้ว
อ๋อ เอาสี่สิบนิ้วแล้วหลังอีก
หลังนี่ไฟไม่เข้า
เอาไฟไม่เข้า
ไอ้ตัวนี้นะไฟไม่เข้าสภาพใหม่แต่ไอ้ตัวหลังสุดโซนี่
อ่า อ๋อ ไอตัวนี้ไฟไม่เข้าใช่ไหม
ครับผม
ไม่เข้าขายไงไม่รู้
ขายเป็นอะไรนะ
เท่าไหร่อ่ะ
พันห้า
เออพอจอมันได้
แต่ว่าสภาพมันใหม่นะ
น่าใช่น่าจะจอจอน่าจะดีแต่ว่าไอตัวแผงมันเสีย
ไอ้
ใช่ไหม
รุ่นใหม่ด้วย
ใช่
เป็นดิจิตอล
อ๋อ
สี่สิบนิ้ว
สี่สิบนิ้วป่ะ
อืมสี่สิบนิ้ว
ถ้าผมผมซื้อเพย์แถมทีวีได้ป่ะ <laughs>
หยุดเลยไม่มีเสียงตอบรับเรื่องใหม่
ถ้าเอาได้แล้วเรียบร้อยเลยนะดีดีนะสติยังมีอยู่นะสติยังมีอยู่ อันนี้เอาอะไรมาเอาฮอนด้ามาอีกแล้วไม่เอาเบนซ์มา
โอ้ยใครจะกล้าเอามาส่งของ
โอ้โหส่งของหน่อยสิ
โอ้เป็นรอยเป็นรอย
เฮ้ยแต่มันเล็กนะตูดแม่งเล็ก
นะ มาละ
ใส่ใส่ได้แต่กระเป๋าเสื้อผ้า
อ๋อ
เล็กจริงๆเย็ดไป
ประหยัดน้ำมันไหมประหยัดไหม
ผมโดนไปเกือบหกพันนะไปกลับ
อ๋อไปหนองไปกลับหนองคายอ่ะ
บึง
มันก็โอ้ยถูกแล้วถูกแล้วไม่แพงหรอก
มันรถ รถใหม่ไง
อืม น้ำมันไม่แพงหรอกถ้าไปกลับหกพันอ่ะ ใช่ไหม
ไปกลับหกพันได้
ผมเอาวีออสไปไปกลับยังสี่พันแล้วไปกลับไปเชียงรายอ่ะ
โอ้ยไอ ไอ้แจ๊สผมเนี่ยขี่แค่ส่งของไม่โอ้โหแดกที่ไหว
ใช่ไงใช่ไง
รุ่นเก่าอ่ะ
ใช่
แดกที่ไหวอ่ะ
ว่า ประหยัดนี่ใช้ประหยัดน้ำมันอยู่นะไปกลับหกพันบึงกาฬแล้วจะแปดร้อยโลพันหกโลพันหกร้อยโลใช่ไหม
เดี๋ยวลองเอาไอ้
เออ
บี เอ็มไปอีก ลองดู
มา บี เอ็ม ด้วยนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ อะแต่ บี เอ็ม เอ็กซ์ รอบนี้
บี เอ็ม รุ่นสามสองศูนย์ดี
อย่าอย่า แล้วลำโพงน่ะขายไงเนี่ยบลูทูธเนี่ย
พันหนึ่ง
อืมมีบลูทูธอ่ะ
นี่นี่เหรอบลูทูธ
เอาเอาของอะโคเนติกนะทุกคน บลูทูธ เออเขาท่าอยู่นะลำโพงนะมีบลูทูธด้วย เป็นแยกซับด้วยซ้ายขวา นะโอเคที่นี้น่าจะหมดแล้วผมได้ตัว เพย์ สี่มาตัวหนึ่งนะพี่แกนแถมแผ่นให้ด้วยทุกคน เดี๋ยวยังไงกลับไปถึงเดี๋ยวค่อยรีวิวทีนึงแล้วกันนะครับผมก็วันนี้น่าจะหมดแล้วครับผมครับพี่แกนครับที่น่าเจอกันครับ อ่ะเรามาดูร้านตรงข้ามร้านพี่แกนนะครับ
ไม่ใช่ตรงข้ามข้างหลัง
อยู่ข้างหลังหลังร้านพี่แก่นเลยนะ <laughs> พี่พี่ชื่อร้านอะไรพี่มีชื่อร้านไหมพี่
ค่ะร้านน้องผู้โมบายค่ะ
น้ำพุโมบายนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าทุกคนว่ามี iPad ด้วยไหม Pad Air สอง
แค่สอง
สิบหกจิก Wi-Fi เท่าไหร่ไม่รู้ตัวนี้
สี่พันเก้าค่ะ
สี่เก้าทุกคนนะ Pad Air สองนะทุกคนยังใช้ได้ ดีเลยนะรุ่นนี้นะเรียนออนไลน์ได้นะครับ สี่พันเก้า สิบหกจิกครับ นี่ อยู่ด้านหลังร้านพี่แก่นนะทุกคนใครตามหาร้านน้ำพุโมบาย
แปดสิบ
อ่าสิบสาม ใช่ เรายังไม่ได้อัพไงถ้าอัพก็ขึ้นมาได้แต่ว่า ลองดูครับแล้วก็มีมือถือ ก็เป็นหัวเว่ยตัวนี้ Nova สาม อี ตัวนี้ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะครับสภาพ ยัง สวยเลยนะมีเคสให้ด้วย มีสายชาร์จมีอะไรไหมพี่หรือว่ามีแต่เฉพาะตัวเครื่องครับ
ค่ะแถมสายชาร์จให้ด้วยค่ะแถมแป้นชาร์จให้ค่ะ
อ่ามีสายชาร์จด้วยนะครับ อ่าแป้นชาร์จด้วยนะครับ
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ตัวนี้เมทยี่สิบ อ่า แรมหกรอมร้อยยี่สิบแปด
จอ จอไม่เบลอนะคะ
อืมนี่จอสวยทุกคน จะดูได้ก็ได้ อ่ะ เมทยี่สิบเนี่ย
ติดฟิล์มให้แล้วฟิล์มข้างใช่ค่ะแถมเคส
ติดฟิล์มให้แล้ว ทำเคส เคสสายชาร์จเนาะอุปกรณ์ครบเลย
ใช่ค่ะครบเลยค่ะ
นะครับ อืม
แกะดูได้ค่ะ
ครับผม
แกะดูได้นะเครื่องไม่มีรอยเลย
ได้ครับ ครับ อ๋อสภาพใหม่เลยเห็นไหม
สภาพน้องๆมือหนึ่งเลย
ทุกคน เมทยี่สิบ จอใหญ่ น่าใครหามือถืออยู่เครื่องอยากได้สวยๆแรงๆหน่อยก็ไปมาได้ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมนำเสนอเลย อยู่หลังร้านพี่แก่นเลยตรงข้ามกันเลย <laughs> โอเคครับผม ตัวนี้อะไรครับพี่ อ๋อ
เมสองศูนย์เอ็ก
อืม เรื่องอะไรนะพี่ตัวนี้ชื่อมันรุ่นมัน
เมสองศูนย์เอ็ก
อ๋อเมทสองศูนย์
ใช่ค่ะ
เอ็กอ๋อเมทเมทยี่สิบ ตัวนี้ก็สวยนะทุกคนนะจอใหญ่ ราคาตัวนี้หกพันเก้าร้อย หกพันหกร้อยเก้าสิบนะครับ สแกนใบหน้าได้ ก็ใครอยากได้ก็ลองมาต่อรองได้นะครับแม่ค้าใจดี
ใจดีค่ะใจดีรับเทิร์นด้วย
แม่ค้าใจดี รับเทิร์นด้วยครับทุกคน โอเคครับผมอ่ะเชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
นะเดี๋ยวที่หน้าผมมาดูใหม่แล้วกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเนาะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็พวกของอ c เซสซอรี่ก็เยอะพวกสายชาร์จพวกอะไรพวกเนี้ยอืมก็มีนะครับทุกคน ร้านติดราคาให้เรียบร้อยหมดนะครับเนาะเดี๋ยวที่หน้าเจอกันนะครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ